สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับผมนะเซอร์พีโซเกมเมอร์นะครับที่ผมก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนออกของตัวละคร Eland'oor นะฮะวันนี้ก็จะมาสอน ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นแล้วก็ไอเทมแล้วก็พลังแฝงกันเลยนะที่ผมใช้ในตอนนี้โคตรจะแรงเลยทีเดียวนะฮะ มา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  จะมา อยู่ไหนว่า Eland'oor อยู่ไหนนี่อ่ะแฮร์รี่ใช่ไหม นี่ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวนี้นะครับวันนี้ก็ Eland'oor นะวันนี้ก็จะมาสอนเล่นนะครับวันนี้ หน้าหล่อตัวนี้นี่เองนะเดี๋ยวสอนเล่นตัวนี้นะ มามาดูพลังแฝงกันดีกว่าไม่ได้พลังแฝงสิไอเทมก่อนไอเทมก่อน ไอเทมก่อนนะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือไอเทมที่ผมใช้อยู่นะและแรงนะเซตเนี้ยแรงอยู่นะ แรงใช้ได้อยู่อะเซตเนี้ย ผมก็ไอเทมอยู่ที่สถานการณ์นะก็ตามนั้นแหละ มา ของเทพ Eland'oor กันดีกว่านะครับวันนี้ นะครับผมนะนี่ก็มาดูเทพรุน Eland'oor กันอยู่ไหนรุน Eland'oor นี่อ่ะ แล้วก็จะใส่เป็น เลทสิบแน่เลทสิบเม็ด แล้วก็ Dragon Claw สิบแล้วก็สปิริตอีกสิบเม็ดนะแล้วก็ ก็จะเป็นตามนี้นะพลังก็ damage ก็ตามนี้เท่านั้นเอลดอร์เอลดอร์อยู่ไหนจ๊ะ เซตนี้ก็ผมใช้เซตนี้อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ใช้ได้นะว่าตอนนี้มาเลยฮะ มาเลยฮะสอนเล่นอาราดอร์วันนี้ มีคนเล่นอยู่คนหนึ่งแต่ไม่เป็นไร คนหนึ่งเล่นไปแล้วมาได้เพื่อนมาได้ทุกคน ลุยครับลุยนะฮะพี่ต้องลุยแล้ว เอรันดอร์ก็มาอีกแล้ว ขอป่ากันนะเพื่อน ขอบคุณมากครับเพื่อน <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณจริงเพื่อน <laughs> ลมเองนี่เป็นไงโถโคตรเท่ <laughs> ใส่ฟาร์มก็มานะ แต่นี้ผมใช้เทปสี่นะตอนนี้ ก็จะเป็นเซตนี้นะที่แรงอยู่นะตอนนี้นะคุณสามารถดูนั่นได้นะ ถ้าไม่ทันก็กดย้อนได้นะทุกคน ดูซิว่าจะไหวไหมตอนนี้ โอ้ว้าวโอ้ shit โอ้โห just do it มาทุกคนมาแล้วจ้า เรนดอร์ดูว่าจะตบคิวหรือเปล่าตอนนี้ จะพิ้วหรือไม่เรนดอร์ตัวนี้ เรนดอร์ตัวนี้ผมนี่ทำการ อะไรวะ เฮียเจอเฉยเจอลูกกิวเฉย งงนะงงนะ ไอ้สัตว์เจอลูกกิวเฉยทุกคน ไอ้เหี้ยเจอลูกกิวเฉย งงนะงงนะ ไอ้เมนเจอลูกกิวเฉย ดิวดักเลยจ้า โอ้โห สุดยอดครับผม สุดยอดครับผม เจอกันเฉย ต้องวัดกันแล้วแหละ อะไรครับเนี่ยกดดูว่าเจอเฉย อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้มันกดแล้วไม่ใช่เหรอก็เห็นอยู่นะทุกคนที่ทุกคนน่าจะเห็นนะ ว่าลูกกิวของพี่เนี่ยกดไปแล้วนะ แต่ก็ยังมาเจอ ชิบหายเจอกันเฉย เจอโดยไม่ได้นัดหมาย งงนะงงนะมิกนะ งงนะมิกนะ มาอย่างนี้นะมิกต้องเจอแล้วแหละ มิกนี่อยากจะวัดนะมิกนะต้องใส่น้องมิกที่อยากวัดจะวัดกับพี่ มาไหนๆก็นั่นแหละทำคลิปนี้แล้ว ทำให้สุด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  ทำให้สุดทำให้สุด มิกจ๋าเอาให้ด้วยนะจ๊ะน้องเบก น้องมิกสุดหล่อเท่ของเรา ดูว่าเหมือนเขาอยากจะวัดกับเรานะงานนี้น้องมิกมา งงเฮ้ยงงรู้จักชื่อกูได้ไงวะ งงเลยดูชื่อปุ๊บอ้าว สวยที่สวย สวยที่สวยเพื่อน มาน้องมิกอย่างนี้ไม่ต้องจัดได้แล้วมิกนะ อย่าคนงงเจอลูกกิวเฉย ยังรู้ว่า ชื่อทุกคนก็ดูดีหลักดีนะ ใช่ไหมชื่อเหมือนกันเด้ ต้องใส่เล่นแลนดอร์ด้วยจังหวะนี้ ก็เท่ดีครับ สู้แล้วเจอกันดีอย่างนี้ เมื่อกี้ว่าเล่นทัวร์นาเมนต์กันอยู่เนี่ยฮะ เมื่อกี้ว่าเล่นทัวร์นาเมนต์กันอยู่อะ ที่หาย เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายเจอกันแบบงงๆ มาสิมาสิ ดีหลักเหรอดีหลักเหรอดีหลักเหรอ ดีหลักเหรอ เอาได้ก็เอาได้นะทุกคนเอาได้ก็เอานะ มาสิมาสิมาสิไม่แน่ในเอรนอร์นะเอรนอร์ดิเอลสูมี มีมีลูกลิ้นมีเล่นลิ้นมี เล่นเล่นเหรอ <laughs> สงสัยตรงนี้อยากจะวัดเท่ใช่ใช่ เฮ้ยมันขายสวย มันขายสวยจังวะ <laughs> จบเหมือนตบลูกกิวว่าตบลูกกิวไอ้เหี้ยก็เท่ อยากวัดใช่ไหม อยากวัดใช่ไหม <laughs> เดินเข้าที่หลังไอ้เดี๋ยวว่าทำซ่านะไอ้หนู <laughs> เออสุแมนสุแมนแน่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  ทำเป็นเข้มทำเป็นเข้ม แหมมาเจอพี่นี่เข้มนะไอ้หนู ตายเพื่อนตายเพื่อนตายหมดแล้วเพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตายหมดแล้วจ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย เล่นกันแบบฟลุกๆมาครับผมนะมาครับ มาก็มา อยู่ในแผนการกันต่อในการเล่น Eland'oor สอนเล่นนะฮะ อืมพี่บับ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 ไว้ ไอ้เหี้ยโดนนาคอสไอ้สัส <laughs> เออ <laughs> พี่จับพี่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 บับพี่บับไหมฮะ เนี่ยทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มมาโหล ทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มมาโหล ทำเป็นเข้มนะทำเป็นเข้มนะ โอ้ย จะมาคลิปส่งอาจารย์แล้วหน่อย เจอแบบนี้ ต้องส่งอาจารย์บวกตบลูกกิวแล้วแหละในวันเนี้ย ต้องทำคลิปแล้ววันเนี้ยเออ ไหนๆก็ทำแล้ว <laughs> ก็เท่ เท่จัด มันเจอได้ด้วยวะงง ไม่ได้ดูเลยว่าไม่เจอ อะไรกระตุกเนี่ย กระตุกเกิน กระตุกเป็น มันโหดจังวะฝั่งตรงข้ามเนี่ย เฮ้ยอะไรวะจะแพ้แล้วแต่ว่าจบคลิปไม่ได้เลย ทีมกากอ่ะมันเอาทีมอะไรให้ผมเนี่ย อะไรวะ เจมเอาแรงไม่พอธรรมดาอย่างเนี้ยฮะ เออส่งทีมดีๆหน่อยสิเลทคุณเนี่ยเลทคุณนี่ไม่ดีเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหม่นี่ของจริงนะเนี่ย ตัวใหม่รู้จังวะ เออเออ เออ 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 เล่นอะไรวะเนี่ยงง ทีมเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ อะไรวะ ไปดิรออะไรอ่ะ ไปดิรออะไรอ่ะ <laughs> ไปดิรออะไร รอทำไมให้เสียเวลาฮะ ทีมมันโหดเลยแหละ แต่มากูไปแล้ว แต่มาสกอร์กูอย่างแย่ <laughs> เออเยี่ยมไปเลยเพื่อน หลับตาสวย <laughs> กากอะทีมโคตรกากเลยอะทีม จี เอ็ม ส่งทีมอะไรให้ผมเนี่ยหัวร้อนแล้วนะ เอ้ย โอ้ย เนี่ยแล้วนาคอสก็มันแย่งปงแย่งป่าอะไรกันวะเนี่ยนาคอสไอ้ชิบหาย แล้วกูก็ฟาร์มไม่เกิด เว้ยเอ้ย <laughs> กูรอแล้วล่ะ โอ้ยเริ่มรอแล้วนะ เกลียดซูเปอร์แมนนะเคยเล่นซูเปอร์แมนแล้วโคตรเกลียดเลยอะ เดี๋ยวไถเดี๋ยวไถอะไร ลำบากใจเหลือเกิน โอ้ย โอ้โห อ่าจะเพอ จบแล้วก็จบเพอ เออจบพอดี อื้อหือ วันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ อย่าลืมกด subscribe นะฮะชุดโยกเกมเมอร์เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ ก็วันนี้ก็เจอลูกกิวนะเจอลูกกิวตบไปวันนี้ ไม่ไม่ได้ตบหรอกทีมเราทีมผมมันกาก ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ บ๊ายบายให้เจอกัน